หากินยากมากค่ะเค้กเนยสดแบบนี้ วันนี้แพรจะพาไปร้านเค้กเนยสดอบสดๆนะคะ เจ้าเนี่ยอยู่ที่จังหวัดนครปฐมแถมเขามีดีกรีได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศการประกวดเนื้อเค้กมาด้วยค่ะ และเนื้อเค้กก้อนนี้นะคะ ก็คือเค้กเนยสดที่ว่าค่ะ ให้ดูความเนียนก่อนนะคะ ที่สำคัญหอมฉ่ำเนยมากทุกคน ร้านเขามีชื่อว่าภคกรณ์เบเกอรี่ วันนี้แพรมาที่สาขานครปฐมซอย8และเจ้าของร้านนี้นะคะ แกเคยเป็นอดีตอาจารย์สอนที่โรงเรียนการอาหารนานาชาติสวนดุสิตมาก่อน และเค้กเนยสดของเขานะคะ คือใช้เนยสดทั้งหมด เอามาตีกับน้ำตาลแบบนี้ แล้วพอเขาตีส่วนผสมเสร็จทั้งหมดนะคะ เขาก็จะใส่ส่วนผสมที่เป็นแป้งค่ะ จากนั้นก็ใส่ไข่ไก่ลงไป ใช้ไข่เยอะมากๆเลยค่ะทุกคน และหลังจากที่ใส่ไข่เสร็จนะคะ เขาก็เทนมใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเขาก็เอาไปตีส่วนผสมต่อ เขาก็จะใช้เครื่องตีนะคะ แบบหัวตะกร้อค่อยๆตีส่วนผสมไปเรื่อยๆจนออกมาเป็นเนื้อเนียนๆแบบนี้เลย และอันนี้นะคะก็คือเนื้อแป้งที่ตีได้ที่แล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เขาก็จะนำแป้งนะคะ ไปใส่ในพิมพ์เพื่อนำไปอบเป็นเค้กให้เราต่อ แล้วคือเขาไม่ต้องนั่งเคาะเลยนะคะ ทุกอย่างตักใส่พิมพ์เสร็จแล้วเขาก็เอาเข้าเตาอบแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นพอแกะออกมานะก็จะได้เป็นเนื้อเค้กเนยสดนุ่มๆแบบนี้เลย อันนี้คือฉีกออกมาแบบยังไม่แช่เย็นนะคะ เนื้อคือดูเนียนกลิ่นหอมเนยสุดๆ และแล้วก็ถึงเวลาที่เรารอคอยนะคะ ก็ต้องชิมสักหน่อย เฮ้ยเนื้อมันนุ่มมาก ตอนเคี้ยวนะคือมีความฉ่ำเนยได้รสชาติเนยชัดเจนเลยค่ะ ขนาดกินเค้กเปล่าๆยังอร่อยขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูในร้านค่ะ เขาจะมีเค้กแบบอื่นๆด้วย แล้วสายตาแพรก็ไปเจอกับเค้กตัวนี้ค่ะ เป็นเค้กแยมสับปะรดตกแต่งด้วยหน้าผลไม้อบแห้ง เนื้อเค้กเนยสดคือฉ่ำมาก ส่วนแยมสับปะรดรสชาติเปรี้ยวอมหวานนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือเค้กแบบต่างๆในตู้มีหลายรูปแบบเลยค่ะ แบบตัดชิ้นก็มีนะคะ ส่วนพวกที่แช่ตู้เย็นนะคะ ก็จะเป็นเครปโรลโรลเค้กมีพวกเค้กหน้านิ่มด้วย และทางด้านนี้นะคะก็คือชูครีมหรือบางคนจะเรียกว่าเอแคร์ก็ได้ ฉีกออกมานะคะก็คือจะเจอแป้งบางๆนุ่มๆสอดไส้ครีมนมสดแบบนี้เลยรสกาแฟก็มีนะคะ แล้วช่วงนี้กำลังจะปีใหม่นะคะ ก็จะมีพวกคุกกี้มาด้วยค่ะ นี่ก็เลยจัดมาลอง3รสชาติเลย คุกกี้นะคะคืออัดมาแน่นเต็มกระปุกค่ะ กลิ่นหอมเนยสดใส่เครื่องมาแบบแน่นๆ กินเพลินสุดๆเลยค่ะ และหลังจากที่ชิมมานะคะ ตัวที่แพรชอบที่สุดจะเป็นตัวที่ใส่แคนเบอรี่ตัวนี้ค่ะ ใส่เครื่องมาแบบแน่น กัดเข้าไปก็คือเจอแคนเบอรี่หนึบๆรสชาติเปรี้ยวหวาน และถ้าใครสนใจเนื้อเค้กที่ได้รางวัลนะ เขามีส่งทั่วประเทศด้วยกล่องละ180 เอง เพื่อนๆลองไปทานกันดูนะคะ